Rage on that beat, going crazy.
สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง Know Name นะครับ วันนี้มารีวิวรถ เขาเรียกว่าไม่ใช่ว่ายอดนิยมแล้วเขาเรียกว่ารถที่คนหาค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะผมผมก็ชอบนะครับ ใครที่หา Lexus RX สามร้อยห้าสิบ หรือ Lexus RX สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ วันนี้เราเอาตัว top นะครับ option top สุดนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Lexus RX สามร้อยห้าสิบ Generation ที่ สอง ปี สองพันสิบเอ็ด ตัว top สุด top สุดความหมายคือเป็นตัวที่มีจอและมีเมาส์โอเค ถ้า top กว่านี้จะเป็นตัวพิเศษแล้ว ตัวนี้นะครับ ถ้าปีตัวออกเนี่ยราคาเกือบ ห้า ล้านนะครับ ถ้าเป็น top สุดมัน ห้า ล้านกว่า อย่างที่ผมเคยรีวิวตัว Mark Levinson เนาะคนที่ไม่ทันคันที่เป็น RX สี่ร้อยห้าสิบ ต้องคันนี้ครับ เพราะคันนี้เนี่ยน้องๆของ สี่ร้อยห้าสิบ แล้ว สี่ร้อยห้าสิบ ตอนนั้นเกือบ หก ล้านนะครับ หรือถ้ารถศูนย์ประมาณ หก ล้านกว่านะครับ ตัวนี้เป็น Lexus สามร้อยห้าสิบ เนาะโอเค มาพูดถึงสเปคนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพันห้าร้อย เป็นเครื่อง วี หก นะครับ สามพันห้าร้อย cc ให้แรงม้าประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่า เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เป็น สี่ ล้อที่ค่อนข้างสบายเลยแหละ แล้วก็เป็นรถที่เน้นความสะดวกสบายนะครับ แต่ถ้าเหยียบเป็นมาอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน ผมว่าต่ำกว่า สิบ นะครับ เท่าที่ผมใช้เนี่ย สิบ ต้นๆ น้อยครับ ผมว่า ถ้าใช้จริงๆเนื่องจากว่าการขับเคลื่อนสี่ล้อมันกินน้ำมันนะครับ มาดูข้างหน้าได้เลยเนาะ ตัวนี้เป็นเกียร์ หก สปีดนะครับ ตัวนี้เนี่ยสภาพดีมากนะครับ รถคันนี้ไมล์แสนเก้านะ สีทุกอย่างเนี่ยเนียนเลยนะครับ โอเค ไฟหน้าตรงนี้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วครับ มี เอ เอฟ เอส ก็คือเลี้ยวตามสัญญาณไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะไม่มี Adaptive Cruise Control เนาะ ถ้าจะมี Adaptive เนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวเป็นโลโก้อีกแบบหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับ สี่ร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อยห้าสิบ ตัวที่ผมรีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นแม็ก ที่มาจากโรงงานนะครับ เป็นสเปค สองสามห้า ห้าห้า อาร์ สิบเก้า นะครับ ไม่ใช่ขอบ สิบแปด นะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็นตัวรถศูนย์จะเป็นขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ สิบเก้า ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกุญแจเป็น keyless entry นะครับ ทั้ง สี่ บานเลย อ่าอย่างที่ผมเห็นเนาะ ตัวนี้ล็อกเนี่ยเปิดก็คือสามารถเรานี้เปิดได้เลยนะครับ โอเค อยากจะให้ดูอย่างหนึ่งคือสภาพสีสวยเลยนะครับ ตัวนี้จะมีซันรูฟยาวถึงข้างหลังเลย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก็เห็น ข้างหลังเนี่ย สามร้อยห้าสิบ จะเห็นเลยนะครับว่าเป็น Lexus RX สามร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกหลัง พร้อมกับ ตัว กริลข้างล่างนะครับ สีดำ โอเค เปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ผมจะบอกว่ารถคันนี้นะครับ สภาพดีมาก ช่วงล่างดีมากนะครับ service มาหมดแล้ว เข้ามาดูได้นะครับ พิเศษอีกอย่าง คันนี้ข้างในสีดำซึ่งหายากนะครับ อ่า โอเค ของอุปกรณ์ครับ ส่วนใหญ่ครบหมดนะครับ มีตัวเปิด อ่า ตรงนี้สามารถเปิด สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูดีกว่าข้างใน ออปชันเป็นยังไงบ้าง สตาร์ทให้ดูนะครับ สไตล์ Lexus นะ จะรู้เลยว่าเงียบมากนะครับ นี่คือรถสตาร์ทแล้วนะครับ อย่างแรกนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction ปรับไฟฟ้าหมดนะครับ โอเคไหมตัวพวงมาลัยยังสภาพยังดีมากอยู่เลยนะครับ ดูจากหนังได้เลย รถคันนี้ใช้มาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับ ตัวซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวปรับโหมดวิทยุฝั่งนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกพิเศษคือตัวนี้เป็นตัวจอนะครับ ถ้าเป็นตัว top ศูนย์เนี่ยราคามันจะ ห้า ล้านกว่านะครับ ดังนั้นคนเลยไม่ค่อยซื้อตัวที่มีจอจากศูนย์มา แต่รถนำเข้าเนี่ยก็ ห้า ล้านเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอที่มีนาวิจากโรงงาน แต่เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัวนำเข้านะครับ ออปชันเราจะใช้ได้ค่อนข้างเยอะเลยเนาะ Info Setup นะครับ วิธีการกดก็กดข้างๆ Enter แบบนี้นะครับ เนี่ยปรับได้หมดนะครับวิทยุเล่นอะไรได้บ้างนะครับ ซี ดี เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ คุณภาพเสียงใช้ได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแอร์นะครับ คอนโซลเนาะ อันนี้ก็คือวิทยุปกตินะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ สแกน อีกหากให้ดูออปชันอีกออปชันหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือเอ่อตัว Head Up Display นะครับ ถ้ากดตัวนี้ปุ๊บมองฝั่งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เนื่องจากแต่เนื่องจากว่าตอนนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็น ทุกคนจะเห็นตัวเลขศูนย์นะครับ นี่คือ Head Up Display นะครับ อ่า นี่คือตรงนี้เนาะ เป็นออปชันพิเศษนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้นะก็จะเป็นเบาะเมมสามระดับนะครับ อยากให้ดูสภาพจังเลยว่ามันใหม่มากนะครับ นะ ดูมาดูตรงกลางนะครับ ตัวนี้เป็น ปิด traction control เนาะ ตัวนี้เป็นเฟืองท้ายนะครับ เป็น diff lock นะครับสำหรับการขับเคลื่อน คนที่ต้องการใช้แล้วกัน เอาใช้คำนี้แล้วกัน เบาะเป็นสีดำนะครับ สภาพดีมาก อ่าทุกอย่างเป็นสีดำหมดสำหรับคนที่ชอบสีดำนะครับต้องรีบนะครับโอเคมาดูเบาะข้างหลังนะครับผมอยากให้ดูนะครับ เบาะข้างหลังสภาพดีมากนะครับ คือสภาพนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ แล้วก็ข้างบนเป็น panoramic sunroof นะครับ สามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้ได้เลย นะครับโอเค เดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าว่าแล้วรถคันนี้เหมาะกับใครครับผมได้รีวิวภายในภายนอกของ Lexus RX สามห้าศูนย์ แล้วนะครับรถคันนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องการรถ เอส ยู วี นะครับในราคาไม่เกินล้านเพราะรถคันนี้ราคาเป็นแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมบอกเลยถูกมากนะครับในตลาดยัง เก้าแสน กว่า เก้าแสน กว่าเนี่ยยังเป็นตัวที่ไม่มีจอนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ออปชั่นไม่ได้เยอะเท่านี้ตัวนี้ราคามือหนึ่งออกต่างกันเกือบล้านนะครับ คันนี้สภาพดีมาก ช่วงล่างดีนะครับเอาไปไม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับสีสวยเลยนะครับใครสนใจคันนี้รีบ add ไลน์มาได้เลยนะครับที่ไลน์ข้างล่างหรือ add Click a Car C L I C A C A R S ตามขึ้นมานะครับหรือโทรมาตามเบอร์ข้างล่างได้เลยนะครับหรือคอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยนะครับรีบหน่อยนะครับเดี๋ยวช้าอดแน่นอนสวัสดีครับ